รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 1 5 6 1 5ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 1 5รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งค่ะเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคือผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะนายภูมิพัฒน์ตุ้ยสารค่ะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะและหลักสิบคือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสาวบุญนุชขันธรูจีผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่2พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1ตุลาคม2566เลขที่ออก6 6 6 6ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1ตุลาคม2566เลขที่ออก6 6รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่1ค่ะเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลนะคะเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักค่ะตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ